อันดับ 2 เพนดิเมทาลีน ยาเหลือง ใช้กันแพร่หลายทั่วโลกเลยทีเดียว เก่งกับวัชพืชใบแคบ เช่น หญ้าตีนกา หญ้าดอกขาว และยังเป็นตัวเดียวที่คุมหญ้าโคยงได้ด้วย จุดเด่นอีกอย่างคือ ฉีดรอฝนได้ ทนแดด ไม่สลายง่าย ปัจจุบันมี 2 สูตรให้เลือก สูตรเก่าจะเหลือง ฉุน เลอะ ส่วนสูตรใหม่แบบ CS ใช้ง่าย ไม่เปรอะ ไม่มีกลิ่นแรงครับ อันดับ 1 อาทราซีน ตัวท็อปสุด ใช้เยอะที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ โดยเฉพาะในไร่อ้อยและข้าวโพด ใช้ได้ทั้งก่อนงอกและหลังงอกระยะเริ่มต้น เก่งกับวัชพืชใบกว้าง ถ้าเป็นดินร่วนปนทรายที่มีอินทรียวัตถุจะยึดยาไว้ดี ทำให้ไม่ถูกชะล้างง่าย แต่ถ้าเป็นดินทรายจัดหรืออินทรียวัตถุน้อย ประสิทธิภาพจะลดลง และมีความเสี่ยงที่จะชะล้างลงน้ำใต้ดิน ต้องใช้อย่างระมัดระวังครับ สารแต่ละตัวมีข้อดีข้อควรระวังต่างกัน เลือกให้เหมาะกับสภาพดินและวัชพืชในไร่ของเรา จะช่วยให้อ้อยเจริญเติบโตได้เต็มที่ ไม่โดนหญ้าแย่งอาหารครับ